วันนี้จะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆกัน ใครที่ใช้ครีมตัวนี้อยู่ เห็นได้ว่าเนี่ยมันปั๊มไม่ออกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูอยู่มันจะมีตรงเนี้ยที่เหลืออยู่แล้วเราเสียดาย จะแกะออกมายังไง คือแกะจากข้างบนแล้วมันไม่ออกเลย เราไปเจอคำแนะนำหนึ่งมาว่าให้งัดจากข้างล่าง เดี๋ยวมาทำให้ดูกันว่าทำยังไง อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะมีตัวนี้ที่เป็นตัวหนีบ ก็ตัวนี้ที่มันจะมีปลายแหลมๆนิดดึงมันออกมา เดี๋ยวทำให้ดูกัน อันนี้เราจะแกะจากตรงก้นนะคะ อยู่นะ ให้เราหาที่มันเป็นปลายแหลม งัดมันขึ้นมา มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ของเราใช้ตัวนี้นะ แต่ว่าใครจะใช้อันอื่นก็ได้อะค่ะ เห็นไหมมันจะมีแบบตัวปุ่มๆอยู่อย่างเงี้ย ก็แบบเอาลงไปเลยแล้วดึงมันออกมา ปรื๊ด แค่แด เราก็จะได้ใช้ครีมปาดครีมที่เหลือออกมาได้แล้วนะคะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ